ขณะเดียวกันวันนี้ทีมข่าวของเราไปเยี่ยมครอบครัวของจ่าอนันดานะครับที่พลีชีพเป็นนายที่ 6 ในสมรภูมิภูมะเขือเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาตอนนี้คนในครอบครัวเริ่มทำใจได้แล้วนะครับขณะเดียวกันก็ภาคภูมิใจที่ลูกชายพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติครับ ครอบครัวของจ่าสิบเอกอนันดาอุดรหรือจ่าอนันดาแต่ชื่อเล่นจริงๆคือจ่ามินครับได้พาเจ้ามะลิเป็นสุนัขคู่ใจของจ่าอนันดาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าอนันดาที่วัดใกล้บ้านในอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ยังพาเจ้ามะลิเนี่ยออกไปวิ่งเล่นพบปะกับชาวบ้านก่อนจะพาผู้สื่อข่าวไปดูที่บ้านด้วยนะครับซึ่งเป็นบ้าน2ชั้นครับชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้ สภาพบ้านเนี่ย ด้านบนก็เริ่มผุพังแล้วด้วยนะครับพาผู้สื่อข่าวไปดูความเป็นอยู่ของเจ้ามะลินี่แหละครับเนี่ยที่เป็นหมาคู่ใจของจ่าอนันดารับมาเลี้ยงดูเหมือนกับลูกเลยโดยพี่สาวคนที่4เนี่ยเป็นคนดูแลเจ้ามะลิครับก็บอกกับนักข่าวของเราด้วยนะครับว่าหลังจากทำพิธีฌาปนกิจและทำบุญตักบาตรให้กับน้องชายเสร็จแล้วทางครอบครัวก็จะนำอัฐิของน้องไปไว้ที่บ้านและเป็นช่วงที่ครอบครัวไว้ทุกข์ตอนนี้ครอบครัวทำใจได้บ้างแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยๆปรับสภาพจิตใจเรื่องการเยียวยาและสวัสดิการทางครอบครัวได้ยื่นเอกสารไปที่ต้นสังกัดแล้วอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการรับเงินเยียวยาส่วนเจ้ามะลิน้องหมาของจ่าอนันดาทางครอบครัวเราก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับเนี่ยคนในครอบครัวบอก
ค่ะ อืม มี FC ด้วย
มี FC มีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับนะบางคนบอกเห็นแล้วน่ารักดีนะถ้าอยากจะติดตามเจ้ามะลิเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้มีเพจด้วยนะเพจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ชื่อว่าน้องมะลิของพ่อจ๋า
อืม
พิมพ์เลยน้องมะลิของพ่อจ๋ากดติดตามกันได้สำหรับบทเพลงที่น้องชายแต่งไว้ก่อนเสียชีวิตนะทางนะคนในครอบครัวพี่สาวบอกว่าจะไม่จดลิขสิทธิ์บอกว่าขอให้เป็นสมบัติของชาติครับ
ค่ะ
เป็นช่วงของ การไว้ทุกข์ให้น้องค่ะ ก็เริ่มทำใจได้แล้วบ้างค่ะ มันก็อาจจะไม่เต็มร้อยค่ะ แต่ก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะ น้องชายเป็นคนที่ มีความสามารถแล้วก็เก่งมากเลยค่ะ แล้วเพลงกินใจแล้วก็เพราะมากค่ะ แล้วก็ทางครอบครัวมีความคิดว่า จะไม่จดลิขสิทธิ์ค่ะ ขอให้เป็นสมบัติของชาติค่ะ
จ่าอนันดาเนี่ยมีความสามารถในการแต่งเพลงนะเพราะว่าเพลงสุดท้ายที่แต่งเอาไว้เนี่ยตอนนี้ก็มีผู้นำไปเรียบเรียงแล้วก็นำไปขับร้องให้ความฝันของจ่าอนันดาเป็นจริงแล้วในชื่อเพลงว่าบล็อกอ้ายจากใจเจ้าสาไปฟังกันค่ะ
ครับ
อีกแล้วเหลือแค่หอยความหัก ที่เจ้าบ่ย นคืนมา เสียงพิณยังบรรเลง แต่มันบ่มีเจ้าอีกต่อไป
ใจหายจริงๆนะครับหดหู่ใจเหลือเกิน ส่วนเรื่องการปูนบำเหน็จพิเศษทางกองทัพบกได้ขอพระราชทานยศทหารเป็นเกียรติประวัติสูงสุดให้แก่จ่าอนันดาคือปรับ 9 ขั้นเงินเดือนและ 7 ชั้นยศจากจ่าสิบเอกเป็นพลตรี พร้อมมอบเงินพระราชทานเงินสินไหมทดแทนภัยสงคราม ประกันชีวิตกองทัพบก เงินช่วยเหลือและบำเหน็จตกทอดแก่ทายาทรวมเป็นเงินกว่า 13 ล้านบาทครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ